สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูชุดท่อสูตรนะครับของ ixil นะครับจะเป็นแบรนด์จากสเปนนะครับจะเป็นชุดท่อสูตรของ ixil แท้นะครับงานจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับก็จะมีตัว ชุดหม้อพักนะครับชุดท่อ slip-on แล้วก็ชุดปลายท่อนะครับ ชุดสปริงชุดสายรัดชุดอะแดปเตอร์นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับงานตัวปลายท่อจะมี2สีนะครับจะมีสีเงินแล้วก็สีดำนะครับ เสียงตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่มเลยนะครับจะเป็นของ ixil แท้นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงปลายนะครับ ปลายท่อจะออก2นะครับสามารถถอดจุกลดเสียงได้นะครับ งานที่ทำก็จะมีของเบเนลี่นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็จะมีของ คาวาซากินะครับทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ของยามาฮ่านะครับทุกรุ่นเลยแล้วก็ KTM นะครับแล้วก็ CF Moto นะครับทุกรุ่นนะครับ งานจะเป็นตรงรุ่นแต่ละตัวเลยนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ อุปกรณ์มีมาให้พร้อมติดตั้งเลยนะครับสามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ